เอาละครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม ก่อนอื่นก็ต้องขอกล่าวคำว่าซินเจียยู่อี ซินนี่หัวใช้ ขอให้คุณผู้ชมทุกคนร่ำรวยเงินทองกันในวันตรุษจีนนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในรายการ CrkzTV ซึ่งในคลิปนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาเล่นโหมดตรุษจีนนั่นเองนะครับคุณผู้ชม แต่ว่ามันไม่มีในเซิร์ฟเวอร์เอเชียหรอกนะ การที่เราจะไปเล่นโหมดตรุษจีนแล้วก็ต้องไปเล่นเซิร์ฟเวอร์จีนนะครับคุณผู้ชม เอาละครับก่อนที่เราจะไปดูโหมดใหม่กันนะครับผมก็มีกิจกรรมเกี่ยวกับวันตรุษจีนมาแนะนำคุณผู้ชมนะครับ อย่าลืมทำกันด้วยนะ นี่ครับกิจกรรมแรกนะครับตรุษจีนสุขสันต์ login เพียงแค่คุณผู้ชมทำการ login ในแต่ละวันนะคุณผู้ชมก็จะได้ของรางวัลมาแล้วนะ นี่ครับ login วันแรกนะครับโอ้โหได้ตั๋วกล่องเงินมาเลยกิจกรรมต่อมานะครับก็คือกิจกรรมเชิดมังกรนะครับหมายความว่าเป็นการร่วมทีมกับเพื่อนนะครับ แล้วก็ทำคะแนนอะไรประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม พอเราได้คะแนนตามที่กำหนดนะครับ เราก็จะได้ของรางวัลนะ อย่างเช่นกระเป๋าอันนี้ครับมีระยะเวลา 15 วันนะ แล้วก็พวงกุญแจ เป็นพวงกุญแจประทัดนั่นเอง ใครที่มีเวลาว่างนะครับ หรือมีเพื่อนเยอะๆก็สามารถมาทำกันได้ครับสำหรับกิจกรรมนี้ รวมไปถึงกิจกรรมอั่งเปาอันนี้ก็เช่นกันนะครับ ง่ายๆเลยเพียงแค่คุณผู้ชมเนี่ยทำการทำภารกิจ ตามที่เขากำหนดนะครับ นี่ครับแล้วก็สามารถมารับอั่งเปาได้นะครับคุณผู้ชมของรางวัลที่ดีที่สุดนั่นก็คือชุดนารูโตะนะครับเป็นชุดสีส้มชุดนี้เลยนะครับ บอกได้เลยว่าเท่มากๆเรียกได้ว่ากิจกรรมเกี่ยวกับตรุษจีนนี่ก็เยอะนะครับ แต่เสียอย่างเดียวนะครับโหมดตรุษจีนไม่มีซะงั้นเลยนะครับโอ้โห เยอะมากครับอันนี้รวมทีมเล่นกับเพื่อนตามที่เขากำหนดนะครับ ครบ15แมตช์นะครับได้ชุดมาด้วย โอ้โหอย่างเยอะเลยครับกิจกรรมตรุษจีน สนับสนุนโดย Golden เติมเกม เติมเกมราคาประหยัด เปิดให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง เติมได้ เติมดี เติมไม่อั้น ซึ่งตอนนี้ทางร้านมีบริการเติม UC ในราคาที่ถูกมากๆ ไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นราคา ID ต่างประเทศ และโปรโมชั่นราคาคนไทย ที่บอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเดิมสุดๆเลย และนอกจากนั้นทางร้านยังมีบริการเติมเกมอื่นๆ นอกจากเกม PUBG Mobile ด้วยนะสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจสามารถติดต่อไปได้ทางเพจ Facebook ของทางร้าน หรือว่า LINE ID @golden เติมเกมได้เลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่กันในโหมดตรุษจีนที่มีแค่ในเซิร์ฟเวอร์จีนเท่านั้น ส่วนเซิร์ฟเวอร์เอเชียของเรามีแค่กิจกรรมนะครับ โหมดที่เกี่ยวกับเทศกาลอะไรพวกนี้นะครับ รู้สึกว่ามันจะหายไปนานมากเลยนะครับคุณผู้ชม ตั้งแต่เทศกาลฮาโลวีน เทศกาลคริสต์มาสอะไรพวกนี้นะครับเซิร์ฟเวอร์เอเชียไม่มีเลยนะครับเรียกได้ว่าโอ้โหน่าเสียดายมากครับ เพราะว่าผมคนนึงชอบเล่นโหมดที่เกี่ยวกับเทศกาลนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าโหมดตรุษจีนจะมีอะไรที่น่าสนุกและก็น่าสนใจบ้าง โอเค โดดลงมาจุดนี้ครับ จุดนี้เนี่ยจะมีสัญลักษณ์ของหัวมังกรอยู่นะ เฮ้ย คล้ายๆกับเป็นเวทีอะไรสักอย่างนะครับเนี่ย ไม่รู้ว่าจะมีคนหรือเปล่า แต่ก่อนอื่นขอขึ้นเวทีอันนี้ก่อนเลยครับ ต้องมีอะไรที่น่าสนใจรอเราอยู่แน่นอน โอ้ย มีกล่อง คล้ายกล่อง airdrop โอ้โห ปืนเต็มเลย วันนี้มีสกาครับ แล้วมีลูกแก้วอยู่ตรงกลางนี่คืออะไรครับเนี่ย อุ้ย <laughs> เดี๋ยว เป็นการเชิดมังกร โอ้โห เดี๋ยวนะ โอ้ย คุณผู้ชม ตอนนี้เรากำลังเชิดเป็นมังกรนะครับ โอ้โห นี่ครับ ตรุษจีนก็ต้องมีการเชิดมังกรแบบนี้ นี่ เชิดกันหลายคนแต่ว่า เป็นตัวเรานะครับเนี่ย <laughs> เป็นตัวเราทั้งนั้นเลย แล้วมีเสียงประทัด เสียงประทัดเหมือนเสียงปืนเลย ว้าว อลังการงานสร้างครับ นี่มาถึงก็มีการเชิดมังกรโชว์แล้วนะครับคุณผู้ชม โคตรเท่ โอ้ย แล้วมีของตกเต็มเลย โอ้โห ผมนึกว่าเสียงประทัด <laughs> เสียงบอทยิงปืน โอ้โห โอเค นี่ครับ พอเชิดสิงโตเสร็จเราจะได้ไอเทมมาแล้วก็ได้เป็น โอ้โห หัวของมังกรครับ เดี๋ยวเรามาลองใช้หัวมังกรดูนะ เอ้ย <laughs> โอ้ย เชิดมังกรแบบนี้เลยเหรอ โอ้ เฮ้ย แล้วเหมือนมีอะไรเป็นไอคอน เราสามารถขี่มังกรได้เหรอ <laughs> โคตรฮาเลย เอ้า อุ้ย เดี๋ <laughs> ยว ถามจริง หุ่นยนต์มังกร โอ้ย เราบินได้ด้วย โอ้ย นี่มันอะไรกันครับเนี่ย โอ้ ตอนนี้ผมสามารถขี่มังกรได้แล้วก็สามารถบินได้ ในเกม PUBG Mobile นะคุณผู้ชม อย่างเท่เลย โอ้ย นึกว่าจะมีแค่การเชิดมังกรนะครับ ที่ไหนได้ ขึ้นมาขี่มังกรแบบนี้เลยอะ นี่ โห แล้วก็เร็วมากนะครับเนี่ย ดู <laughs> ทั้งเร็วทั้งบินได้ โอ้โห ดูว่าความเร็วประมาณ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะสำหรับเจ้ามังกรตัวนี้ โอ้ มีบอทว่ายน้ำ เดี๋ยวผมไม่แน่ใจนะครับว่าถ้าลงแล้วเนี่ย มังกรมันจะหายหรือเปล่านะ ไปเลย โอเค จุดต่อไปที่ผมจะไปนะครับนั่นก็คือจุดที่เป็นการเชิดสิงโตนะครับ จุดแรกของเราเป็นการเชิดมังกรนะครับ คราวนี้เราไปดูการเชิดสิงโตกันบ้าง โอเค มาดูการเชิดสิงโตกันบ้างครับ โอ้ย นี่ตรุษจีนมันต้องแบบนี้ โอ้ เป็นการเชิดสิงโตแบบนี้เลยครับคุณผู้ชม เหมือนที่เราเห็นกันในเทศกาลตรุษจีนนะครับสำหรับการเชิดสิงโตแบบนี้นะ โอ้โคตรเท่เลย นี่ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าพอเชิดสิงโตเสร็จแล้วเนี่ยเราจะได้ไอเทมอะไรมา เย้ ฉลองตรุษจีนกัน ขออั่งเปาเยอะๆนะ โอเค อุ้ย เป็นหัวสิงโตครับคุณผู้ชม ให้ผมเดาเกมนี้น่าจะมีแต่บอทนะครับ นี่ครับ เราเก็บหัวสิงโตมานะครับ แต่จะไม่สามารถเก็บซ้ำกันกับหัวมังกรได้นะครับ ต้องเก็บมาอย่างละชิ้นเท่านั้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองใช้หัวสิงโตกันดูนะครับคุณผู้ชมว่ามันจะสามารถขี่ได้เหมือนเจ้าหัวมังกรหรือเปล่านะ เย้ เอ้า เป็นการเชิดสิงโต เหมือนกับการขับรถนะคุณผู้ชม ดูนี่ <laughs> โอ้อย่างเท่เลย มีเพลงด้วย เอาแล้วโอ้ย นี่ครับ ยิงแล้วมีกล่อง drop ออกมานะครับ นี่เป็นรถที่แจกกล่องนั่นเอง มาดูภายในกล่องครับมีอะไร โอ้มีคูณ4มียา เยี่ยม มาดูอีกกล่องหนึ่งครับ รถนี้มันน่าจะวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ ตามทางไปเรื่อยๆ โอเค เชิดสิงโตกันต่อ ไปเลย <laughs> โอ้ยกระโดดได้ด้วยอ่ะ นี่ หน้าตาบ้องแบ๊วมากสำหรับเจ้าสิงโตตัวนี้ โหแล้วเร็ว เร็วมาก <laughs> อุ้ย อย่างเร็วเลย โหแล้วกระโดดสูงมาก เพิ่มความเร็วได้นะคุณผู้ชม โอ้โห นี่ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าถ้าโดนยิงเนี่ยจะตายเลยหรือเปล่าครับ หรือว่าจะมีการระเบิดหรือเปล่านะ ไม่ <laughs> โอ้วิ่งเร็วกว่ารถ เป็นการเชิดสิงโตที่วิ่งเร็วกว่ารถนะครับเนี่ย <laughs> เร็วจริง โอเค มาดูจุดนี้กันบ้างครับ ซึ่งเป็นจุดสุดท้ายที่น่าสนใจสำหรับโหมดนี้นะครับ ก็จะเป็นจุดที่มีตึก ที่เป็นรูปทรงของตำหนักจีนอะไรพวกนี้นะครับ เยอะแยะมากมายเลย เหมือนมีตั๋วที่ใช้ในการตายเกิด มาให้เราด้วยนะครับสำหรับจุดนี้ โหข้างในบ้านก็จะมีกล่อง AirDrop นะครับ โอเค เดี๋ยวเราสำรวจดูนะครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะ โอ้ยกว้างใหญ่มากเลยครับคุณผู้ชม ตึกอย่างเยอะ มีรูปปั้น snowman เอา <laughs> snowman มาไงเนี่ย โอ้มันเกี่ยวอะไรกับตรุษจีนครับเนี่ย โอ้มีตาขนาดใหญ่ครับ บ้านนี่เยอะมาก โอ้โห เดี๋ยวหาจุดที่เป็นจุดที่น่าสนใจนะครับ ตึกใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ย โอ้ยนี่ไง รูปปั้นสิงโตนะครับ เป็นรูปปั้นสิงโตที่ใหญ่มากๆ อาจจะมีสิ่งที่น่าสนใจอยู่ด้านบนนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกัน อ๋อ มันก็คือจุดที่ใช้ในการเชิดสิงโต เหมือนกับจุดที่เราไปมาเมื่อกี้เลยนะครับ ก็จะเป็นการเชิดสิงโตเหมือนกันนะ โอ้เราสามารถมาเชิดสิงโตในจุดนี้ได้เช่นกันนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวผมเห็นไอคอน เหมือนมีหมา หรือมี monster อยู่ใกล้ๆอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยได้ยินเสียงอ่ะ เฮ้ย ตัวอะไรเนี่ย อุ้ย โอ้เป็นปีศาจของเทศกาลตรุษจีนนะคุณผู้ชม ผมจำชื่อมันไม่ได้อะแต่ว่ามันต้องใช้ประทัดในการจุดไล่อะไรอย่างนี้นะครับ ตรงกลางนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูนะครับว่าตรงกลางมีอะไรที่น่าสนใจ โอ้มีของตกเต็มเลยครับ ตรงจุดนี้มีระฆัง อุ้ยสามารถตีได้ โอเคลองตีดูครับ อุ้ยมีของตกลงมาโอ้โห ได้กระเป๋ามาด้วยครับ เป็นกระเป๋าที่ใช้ในการบินเข้าวงนะครับเดี๋ยวผมจะลองใช้ให้คุณผู้ชมดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้ไอเทมนี้ดูคืออะไรครับเนี่ย คล้ายๆกับคัมภีร์ เฮ้ย อย่าบอกนะว่าใช้ skill <laughs> เป็นคัมภีร์เรียกอั่งเปา อ้าว เอาแค่นี้เหรอ เอาแล้วอั่งเปาอ่ะ อ้าว โอ้มันเป็นการกดใช้เล่นๆนะคุณผู้ชม <laughs> ไม่ได้มีอะไรเลยนะครับ โอเคครับ ก่อนจากกันผมก็จะทำการบินให้คุณผู้ชมดูเป็นการปิดท้ายของคลิปนี้แล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมสำหรับโหมดตรุษจีนนะครับ ลากันด้วยไอเทมที่น่าสนใจมากๆ ไอเทมชิ้นหนึ่งเลยนะครับ ยังไงคุณผู้ชมก็เตรียมตัวรอกันได้เลยครับ ตอนนี้มีในเซิร์ฟเวอร์จีนแล้วนะครับ เป็นกระเป๋าที่จะทำให้เราสามารถบินเข้าวงได้อย่างรวดเร็ว เป็นอะไรที่โกงมาก เพียงแค่เราเปิดกระเป๋าแล้วก็ทำการติดตั้งตะขอในการเกี่ยวที่หลังของเราอย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็รอให้เครื่องบินเนี่ยบินผ่านมาอย่างนี้ครับ นี่ครับ เจ้าเครื่องบินลำนี้นะครับ มันจะทำการบินแล้วก็ไปเกี่ยวกับเจ้าบอลลูนที่เราทำการปล่อยขึ้นฟ้าไปนะครับ แล้วมันก็จะส่งเราขึ้นฟ้าแบบนี้เลย โอ้โห บินได้แบบโอ้โหสูงมากครับคุณผู้ชม บินขึ้นฟ้าแบบนี้เลย จริงๆแล้วเนี่ยสามารถบินขึ้นไปได้ทั้งหมด 4 คนนะครับ หรือว่าตี้หนึ่งเลยนะ นี่ครับ แล้วก็เราสามารถเลือกจุดที่เราจะทำการโดดลงไปได้นะครับ นี่ครับ อย่างผมตอนนี้ก็จะโดดลงไปที่ภูเขาตรงจุดนี้เลยครับ โอ้โห เป็นไอเทมที่สะดวกสุดๆเลยครับ โอเคครับคุณผู้ชมสำหรับในคลิปนี้ผม CrkzTV ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบายครับผม